สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ด้วยนะครับที่แวะเวียนกันเข้ามา ดูดอกไม้ชวนชมนะครับ วันนี้มานั่งแท่นครับพี่น้องครับ จะนั่งแท่นนี้เลยนะครับผม11 สีครับพี่น้องนะครับ ก็จะไล่นั่งแท่นไปเรื่อยๆพี่น้องครับ วันเดียวคงไม่เสร็จครับ วันนี้ก็จะเริ่มจากการนั่งแท่นของนี่เลยพี่น้อง จะเอากิ่งมายาครับผม มานั่งแท่นนะครับ กิ่งมายา ไม่สามารถตัดทีเดียวได้ นะครับสำหรับกิ่งชวนชมนะครับเพราะว่าตอเรา เดี๋ยวตอไม่พอพี่น้องครับ ผมก็จะตัดเอากิ่งนี้ครับนี่กิ่งนี้ครับพี่น้อง กิ่งยาวๆนะครับนี่ ดอกมายานะครับผม จะเอามายามานั่งแท่นต้นนี้พี่น้อง แล้วก็จะตัดมา นั่งแท่นกิ่งนี้ด้วย ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ก็จะเขียนชื่อไว้เรียบร้อยพี่น้องครับ ก็จะนั่งแท่นโดยกาวร้อนเหมือนเดิมพี่น้องครับ ง่ายๆดีพี่น้อง กิ่งนั่งแท่นนี่ต้องตัดให้มันตรงนะครับพี่น้องครับ ตัดให้มันขาดไปเลยทีเดียวนะครับผม เอาแค่นี้พี่น้องครับเนี่ย กิ่งด้านบนเนี่ยผมไม่ได้ตัดให้มันตรงนะครับพี่น้องครับ ผมตัดเฉียงๆครับ ผมจะเอาตากิ่งไว้สองข้างนะครับ ก็จะไปนั่งแท่นพี่น้อง นั่งแท่นก็ต้องซับยางให้ดีนะครับ ใช้กาวร้อนพี่น้องครับใช้กาวร้อนเอานะครับ ไม่ได้ยากอะไรพี่น้องสำหรับการนั่งแท่นนะครับ ครับผมพี่น้องครับ การนั่งแท่นชวนชมนะครับพี่น้อง ข้อควรระวังก็แค่อย่า ถ้าเราใช้กาวร้อนนะครับ ขอแค่อย่าให้กาวมันไหลเข้าไปด้านในนะครับพี่น้อง ถ้ากาวมันไหลเข้าไปได้ด้านในนะครับ มันจะไม่ติดพี่น้องครับ มันจะไม่ติดให้เรานะครับ ถ้าเรา กดไม่แน่นนะครับผม มันจะไม่ติดนะครับ อันนี้ผมนั่งเสร็จแล้วครับพี่น้องครับนี่ทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้วิธีกาวร้อนนี่แหละครับนี่ หยอดเอาครับพี่น้อง ก็แนะนำนะครับอยากให้ติด นี่กระถางใหญ่นะครับนี่เบาหวิวพี่น้อง เบาหวิวเลยครับ เพราะว่าเรางดน้ำเขาเรียบร้อยพี่น้องครับ การนั่งแท่นชวนชมนะครับ ชวนชมจะติดดี ถ้าเราไม่งดน้ำก็โอกาสติดยากหน่อยนะครับพี่น้อง ผมก็จะนั่งแท่นต้นนี้แหละครับนี่ ยังเหลืออีก3กิ่งครับนี่ต้นนี้นะครับ กิ่งนี้มันเล็กพี่น้องครับนี่ยังเล็กอยู่นะครับ แต่ไม้ต้นนี้โดนแดดเผารากเสียหายหมดเลยครับนี่ กาวเป็นกาวเก่าพี่น้อง มันอยากจะ มีความหนืดนิดนึงครับนี่ ถ้ากิ่งเล็กๆแบบนี้พี่น้องครับนี่ มันไม่เหมาะแก่การนั่งแท่นนะครับนี่ มันเหมาะสุดก็คือการเสียบยอดครับ เสียบยอดก็คือเราผ่าเป็นตัว V นะครับ กิ่งเล็กๆแบบนี้พี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ กิ่งเล็กๆแบบนี้นะครับนี่ เหมาะที่สุดคือการนั่งคือการเสียบยอดพี่น้อง เสร็จแล้วสองต้นครับนี่ การนั่งแท่นชวนชมครับ วันนี้ก็จะนั่งแท่นแค่3กิ่งพอพี่น้อง3กิ่ง3ต้นพอครับ แต่สีเดียวนะครับมายาล้วนๆเลยพี่น้องครับวันนี้ การนั่งแท่นนะครับพี่น้องครับก็ไม่ยากพี่น้อง สิ่งแรกก็คือการงดน้ำต้นตอนะครับ ถ้าเราไม่งดน้ำก็ หลังจากนั่งแท่นเสร็จเราก็ต้องถอนขึ้นไป วางไว้นะครับ และสำคัญมากๆคือเวลาเรานั่งแท่นด้วยกาวร้อนแบบนี้นะครับพี่น้อง อย่าให้กาวมันไหลเข้าข้างในนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ติด หาช่วงเวลา อากาศไม่ร้อนพี่น้องนะครับ ว่างให้ว่างจริงๆครับ ไม่ใช่มานั่งแท่น มานั่งทำงาน อย่างผมนี่ เดี๋ยวหลานร้องเดี๋ยวหลานเรียกหานะครับ มันไม่มีสมาธิในการทำนะครับพี่น้อง ผมก็ หาจังหวะและโอกาสนะครับรอให้เขานอน ถึงจะมาทำงานได้เนาะ วันนี้ก็ครบ3 ขวบครับพี่น้องครับ ก็เลี้ยงดูกันต่อไปพี่น้องนะครับ นี่ครับผม หลังจากเรานั่งแท่นเสร็จพี่น้องครับเราก็เอาถุงพลาสติกแบบนี้แหละมาครอบคลุมไว้เลยนะครับผม ง่ายๆพี่น้องครอบไว้เลยยางรัดให้แน่นนะครับ ยางรัดให้แน่นเอาไปตั้งไว้ในร่มก่อนนะครับ ไม่ต้องไปรดน้ำนะครับพี่น้องครับ ป้องกันอากาศเข้าพี่น้อง หลังจากนี้ก็ไปตั้งไว้ในร่มนะครับ ครับผมพี่น้องครับ หลังจากนั่งแท่นเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับวันนี้นั่งแท่น มายานะครับ นั่งแท่นสีเดียวพี่น้อง แต่นั่งแท่น3ต้นนะครับผม หลังจากนั่งแท่นเสร็จครับ ผมก็จะเอามาวางไว้แบบนี้พี่น้องนี่ ก็จะด้านบนก็จะกรองแสงไว้พี่น้องครับ โดนแสงแดดนิดเดียวพี่น้องผมก็จะมานั่ง มาวางไว้แบบนี้ครับ ก็ต้องลุ้นกันครับติดไหมน้อนะครับ เริ่มนั่งแท่นแล้วครับเนี่ย ก็จะไล่นั่งแท่นให้มันหมดพี่น้อง วันนี้ก็เสร็จสับไป1กิ่งนะครับ ตัวนี้ก็1กิ่งนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ต้นนี้5กิ่งนะครับพี่น้องครับวันนี้ได้กิ่งเดียวนะครับก็จะทำ5สีพี่น้อง จะทำ5สีครับนี่ เอาแค่5สีพอ นะครับ กิ่งเล็กๆก็จะตัดทิ้งไปนะครับ จะเอาไว้5สีพี่น้อง นี่ครับผม ก็ไม่ยากครับพี่น้องครับนั่งแท่นชวนชมนะครับ ค่อยๆทำเรื่อยๆก็จะเก่งก็จะชินเองแหละพี่น้องนะครับ ดอกออกมาก็ต้องตัดนะครับเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน ไม่อยากให้ถึงเดือนหน้าครับพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องครับ ดอกไม้ที่โดนแดดแรงๆครับพี่น้องก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย นี่ครับ ไหม้หมดเลยครับแดด ถึงได้บอกนะครับพี่น้องครับ ชวนชมถ้าเขาออกดอกก็เอาไว้ในร่มมั่งนะครับพี่น้อง อย่าออกใส่แดดแรงๆแบบนี้นะครับ ดอกเขาจะไหม้นะครับพี่น้องเราจะไม่เห็นดอก สวยๆดอกนานๆนะครับเห็นไหม นี่ เฟอร์รารี่ผมครับพี่น้องครับนี่ สวยงามนะครับ นี่ ไม่สมบูรณ์นะครับพี่น้องครับนี่เฟอร์รารี่ ดอกนี้ไม่สมบูรณ์พี่น้อง แต่ก็ยังบานให้ได้ชมนะครับนี่ ครับ นี่ รวยจังเลยรวยจังเลยก็ต้องตัดหากิ่ง จะต้องตัดไปนั่งแท่นแล้วพี่น้องครับ ที่เห็นอยู่นี่จะตัดไปหมดทุกสีเลยครับ11 สีนะครับ ดอกพึบพับพึบพับนะพี่น้อง นี่ ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ไปเอาหลานชายครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วก็